สวัสดีครับพี่น้องอยู่ตลาดหนองแกอำเภอเมืองเล็ดครับ ถ้าพี่น้องเบิ้ง ราคากล้วยสำรวจราคากล้วย ของเสาร์ที่20ครับ ชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้คือคักตลาด เบิ้ง ง่ายหอยง่ายห่าง สวัสดีครับบักเถิกหน่อยเอาเท่าไหรครับนี่
29,000
29,000 29,000สูง120บวก29,000ครับ ผมรออยู่แข้งขาก็ได้ แม่ลูกเบาๆจะได้เจ้าบาทนี่
แม่นครับ 22,500เลยครับ
22,500 22,500ลูกผู้หรือลูกแม่นะ ลูกผู้22,500ครับ ต่อรองไหนนะลูกเนาะ เอาฝากเบอร์
092
092
890
890
1564ครับ
1564จากสายละ
ตะการอุบลครับ
เอามันมาได้ลูกเด้อ
ครับผม
สบายดีลูกสาวขายเพิ่นแล้วบ่
ขายคุณขายตัวหนึ่งพ่อ
ใช้ละคุ้ยอีกวัน
จ้ะ
นี่ครับ
ได้มาสองตัว
นี่ที่นี่
แม่นจ้าคู่นี่ล่ะพ่อ
เดี๋ยวท่านเลขาพอใจเข่งอยู่หันก่อนเด้อข่อยเอากับลูกสาวข่อยก่อน ตัวนี้ขายแล้ว
แม่นจ้า
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวเมียจ้า
ตัวแม่ เอาเจ้าบาทลูกดิ
ตัวนี้หนูห้อง31,000พ่อ
31,000 31,000 31,000ผสมไป
ผสมแล้วแต่ว่าท่านนี่พ่อเดือน
31,000ต่อรองได้นะลูกสาวเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาฝากเบอร์โทรได้ละ
065-271-7730จ้ะ
น้องแพมจากโพนทองมันหมานะลูกเด้อ
จ้าขอบคุณ
ว่ายังไงท่านเลขา
มันรอพ่อ
เท่าไรล่ะนี่
พ่อ
เบื้องในหนาไหม
มันมีสาย
หนารออยู่ดิ
พ่อไปลงมาไว้เริ่มเอาเงินพันนะผม
เออ
สวนที่สวน ที่เข้าสวนได้24,000ครับ
24,000
สิโทรบอกไว้เสียงไม่ส่งให้ยังด่วน
24,000กับสูง120
ไม่ใช่ลูกลูกล่ะ ไปสระบุรีลูก
ไปกับหมูหันบ่
ย้อนบ่เห็นเพิ่น
120 24,000ต่อรองได้ฝากเบอร์
08ครับ
ฮะ
08
08
07
07
60ครับ
60
2795ครับ
2795เลขาพ่อใหญ่สิงห์
ครับพรศักดิ์ส่องแสงครับ
พรศักดิ์ส่องแสงมันขอบคุณครับ
มองเงินพันแล้วผมได้ไกล
โดย
ด้วย
แม่ลูกอาเด้อนี่
บ่ครับบ่
โอ้ แม่ทั้งสองคือผูน้ำ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นี่ 25,000ตัวน้อยเด้
4,500ครับ
หมื่น สูง120บวก อันนี้ก็สูสี103ต่อรองได้ทุกตัว
ครับผมต่อรองได้
พ่อเลี้ยง14,500
ครับ
อันนี้สองเท่าไหร่ก่อน
25ครับ
25เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทรครับ
093
ว่า
397 3468
ครับผมเอามันหมานครับขอบคุณครับ
ครับ
มาเอาเด้อ
ด้วย
แม่ลูกได้ถึก
เอาเนี่ยแตะ เอาขันว่าถึก10,000เอาว่า10,000อ่ะ
โอ้ยถึกโอ้ยมัน70,000ลงมา40,000
เด้ เอาเท่าไหร่แม่ลูกเนี่ย
40,000จะเอาจังไรอีก
ลูกแม่ให้ลูกผู้
ลูกผู้ตัวบักใหญ่หนึ่งผู้ ค่อย40,000ค่อย70,000ลงมา40,000หาจังอีก
แม่นผสมอีกไป
ผสมเขาก็ครบรอบเขาก็ได้เดือนหนึ่ง
เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งสวดทรงองค์เอวได้ไหม
เบิ่งโลดเบิ่งตรวจช่วงสูงใหญ่ยาวขนาด40คือ ไม่ได้แต่ค่อยถือ ใจก็ข่อยเนาะ สูงก็พอจะแตก
สูงก็พอเยแตะ
ถือกว่านะพ่อถือ
แยกว่าคันแยกอ่ะ
แยกขายบุญคุณสบายเบิดโหลด
บ
แค่ตัวค่ารถอยู่ดอก่
แยกเป็นบ่
บ่ทันจักตัว
บ่ทันแยกกับบ่ทันแยก
บ่ทันหอดบ้านมัน
ไผพักน้ำพอเยไผมักน้ำพอเยแตะฝากเบอร์
086
ว่า
257 8413พอจะแตกกล้วยถือก
เอา
ครับ ถือกไปถือก มาเอาไหมล่ะ แม่ลูกเลยนี่
แม่สาวน้อยอย่าได้จักบาทอ่ะ
สาวน้อยนี่23,500ครับ
23,500ตาเตี้ยมแก้มจ้ำ
แม่นครับ งามครับหนังดีโตนั่นดีพอครับ
120บวก 23,500
ครับผม
ต่อรองได้
ครับผม
แม่สาวครับฝากเบอร์
065
ว่า
3055104
มาจากไหน
จากวาปีครับ
อ้าวมันหมันมัน
ครับผม
หวัดดีอ่ะ ปุ่มนี่แม่ก็ลูกวัดติอยู่เนี่ย
แม่นครับแม่ลูก
ตัวน้อยกับแม่น
แม่นครับ สามตัว
ลูกมันหมดมันบ่
แม่นครับ
ปุ่มนี่เอาจักบาท
พุ่มนี้ห้องไว้45,000ครับ
ว้าย
บ่ห้องหลายดอก
ไปลักมาบ่
นั่นได้ขาย
ว้าปุ่มนี่45,000ครับ
สามตัว
สามตัวนี่ล่ะนี่ ต่อรองได้พร้อม
ได้ครับ
รับส่งพร้อม
ส่งในประเทศไทยเหรอครับ
เออ
แต่ว่าเวียดนามบ่ไปดอก
เออจะไปบอกภาษาเพิ่นบ่ได้
ป้าแมวเอาอยู่ป่ะป้า
45,000ครับปุ่มนี่ ลูก ตัวนี้แม่ตัวนี้ผู้ เอาต่อรองได้ละปากเบอร์โทรอ่ะ
082
ว่า
850 9366
มาจากไหน
มาจากยังตลาดครับ
เอามันหมานครับขอบคุณครับนี่ปุ่มนี่ครับปุ่มนี่เอาเรียกกันเลย
นี่จังหวะตัวนั้น
อันนี้มันหยังอานี่คุ้ยบ่นี่ แม่นไปใส่
แม่มันแล่นน้ำผู้เบา
โอ้ยังแต่ลูกวะเนี่ย
เดี๋ยวจะลูก
ผู้คือแม่นี่
ตัวแม่จ้ะ
เกี่ยวจักบาทนี่
เดี๋ยวเงิน4,000ห้องไว้
โอ้
แต่สิบ่แม่นมองขายดอกจ้ะ
14,000
ตัวดีเด้อสูง
ตัวดีอยู่ตัวดีอยู่ขาวเลี้ยงอยู่อยู่
เอาต่อออกแต่แอะ
14,000
ห้องไว้ซื้อดอกค่ะบ่แม่นมองขาย
เอา
ค่ะต่อรองได้
ไผมักราคามินิ ฝากเบอร์โทรอ่ะ
093
ว่า
668 9113
ห้อยสักวาปี
ห้อยสักว่าปีค่ะ
โอ้ย งามอยู่ครับนะ เอาต่อรองกันเอา
หาเว้ย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ สองโคม
สองโคมครับ
โคมนี่เอาเท่าไหร่
โคมนี่ผมอยู่ในหาหมื่นเท่านั้น
ลูกแม่ให้ลูกผู้นี่
ลูกแม่ครับ
50,000
ครับ
50,000โอ้ยาวดี สูง130บวก50,000ตัวนี้โคมนี่ดิ
โอ้ย37,000ครับ
ลูกแม่ให้ลูกผู้อีก
ลูกครับ
มาจากไสอ่ะ
จากผู้ใช่ครับ
ต่อรองได้ทั้งสองคม
ครับต่อรองในทั้งสองโคมครับ ไปสนใจต่อรองเลย
น่ารุ่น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  ไปเลี้ยงครับเนี่ยมันราคาลง
แม่ตัวกี่เขาขาย140,000ตัวเดียวนี่
เออ
กี่ค่าแสนกว่าตัวนี้
ครับผม เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
08
08
03โต
000
78
78
317
317
ครับ
มันหมานครับขอบคุณครับ สวัสดีพ่อเล็ก ลูกแม่ให้ลูกผู้ แม่ผสมอีกไปอันนุ่งเด็ก
ว่าเสือบ้านนี้ว่าส่งมาส่ง
เปิดไว้เท่าไหร่นี่
65,000
60,000ว้าวอ้างดีอยู่
สูง138 39
ครับผม
ผสมเพชรลำโขงพันหลอก ไม่ลูกสองสิไป
ครับผม โอ้เง่าอ้างดีอยู่ ลูกก็หล่อ เปิดไปเท่าไหร่ครับว่าขัน
65,000
65,000ต่อรองได้อีก
ยินน้อย
โอ้นิดหน่อยรับส่งจากโล
ครับ100 โลครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
095
095
646
646
9383
9383จากไสครับ
สารคามครับ
โอ้ว่าขันผมเบิ้งในมันพอลุงเหล็กพ่นไอ้พ่นท่อง เบิ้งเดี๋ยวใส่หมวกอีโมง เงา ลูกกระทั่ง ต่อรองกันครับ เอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำนี่ครับสบายดี